สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเบนซ์ภูดลนะครับที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ bmw ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับวันนี้นะครับเบนซ์จะพาไปรู้จักรถยนต์ Compact Car นะครับระดับพรีเมียมนะครับรองรับผู้โดยสารมากถึง เจ็ด ที่นั่งนะครับจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ตามไปชมครับ ครับ และแล้วก็อยู่กับ bmw สองหนึ่งแปด i Grand Tourer Luxury F สี่สิบหก นะครับคันนี้นะครับขนาดเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี นะครับ Twin Power Turbo นะครับ ตามไปดูภายนอกและภายในกันเลยครับ ครับรถคันนี้นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท เราไม่ขายครับเราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับยังมาพร้อมกับตัวรับประกัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเบนซ์ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ เน้นย้ำนะครับมากกว่าการซื้อขายคือการบริการและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ